นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะการ ดูแลรถดูสภาพรถเบื้องต้นนะครับ <coughs> ส่วนการ ใช้งานก็ทดลองขับดูครับรถถ้ารถเกียร์ธรรมดามันก็ไม่มีอะไรจะต้องมา แนะนำกันเยอะมันก็ใช้ใช้กันแบบ ทั้ <coughs> งอึดทั้งทนอยู่แล้วนะครับถ้าจะเป็นเกียร์ออโต้หลักๆเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นในรถเก๋งรถ กระบะหรือรถอะไรก็แล้วแต่นะหลักๆมันก็ดูอัตราการเขาเรียกการตอบสนองของการเข้าเกียร์จังหวะการเข้าเกียร์ตรงนี้สำคัญนะครับเช่นถ้าคุณอยู่ในเกียร์ P หรือเกียร์ N คุณจะเปลี่ยนมาเข้าเพื่อเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับมันก็ต้องเป็นเกียร์ D หรือเกียร์ R ใช่ไหมเวลาเราสับเราดูจังหวะพอเราสับเกียร์ลงมาปุ๊บเนี่ยจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของมัน จนรถออกตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่อะมันก็ควรจะอยู่สักไม่เกินหนึ่งวินาทีนะฮะภายในหนึ่งวินาทีเนี่ยมันต้องมี การตอบสนองแล้วว่าฉันจะเดินหน้าหรือฉันจะถอยหลังนะถ้ามากกว่านั้นก็ต้องก็เรียกว่าประเมินได้แล้วว่ามันมีการเสื่อมถอยของอุปกรณ์นี้นะครับ